ที่ต่อไปที่เราจะพาไปกินกันนั่นก็คือ Fish Market ที่นอร์ยางจินนะคะ ตอนนี้เรานั่งรถไฟมาลงที่สถานี นอร์ยางจิน แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องออกทางไหน ก็คือกำลังหาทางออกอยู่ ซึ่งมีแต่ภาษาเกาหลีอ่ะ นี่ไง หมายเลขเจ็ด Noryangin Fishery Wholesale Market ออกทางออกเจ็ดค่ะ ไป เราว่าใช่ไป จากเซนส์มันบอก เขาบอกว่าถ้าออกไปแล้วเจอสะพานลอยสีแดงอ่ะ แปลว่าใช่ เดี๋ยวรู้เลยออกไปแล้วเจอไหม สะพานลอยสีแดง อยู่ไหนเอ่ย มันเขียนว่า Noryangin Fishery Wholesale Market อ้าวแต่ไม่เห็นมีสะพานลอยสีแดงเลย แต่เป็นทางลงมาใต้ดิน หรือว่าอันนั้นเป็นรีวิวเก่า แต่เราก็เดินตามป้ายอะทุกคนตลาดเนี้ย มันไม่มีสะพานลอยสีแดงแล้วนะ เขาทำทางใหม่ เป็นทางใต้ดินแล้วก็โผล่มานี่เลยจ้า welcome จ้า เอาเป็นว่าเรามาถูกที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินข้างในกันไปปัญหาตอนนี้หลังจากที่เราเดินเข้ามาก็คือ แม่ค้าส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แล้วก็ไม่ค่อยมีป้ายราคาติดไว้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่แต้มบุญค่ะ มึงจากหลักการเราควรเลือกร้านไหนดี
Three piece.
Three piece เออเอาไหม โอเค ฮะเหรอ
그러니까 천 원 누른 거 안
Can you discount ลดราคาภาษาเกาหลีว่าอะไรวะ นี่ค่ะ น้องปลาหมึกอยู่ในมือเราแล้ว สามตัวหนึ่งหมื่นวอนก็คือประมาณสองร้อยห้าสิบบาท เราคิดว่าราคานี้แหละ ไม่น่าจะโดนต้มมากไปกว่านี้แล้ว ทุกคนได้กุ้งมาเพิ่ม นี่ กุ้งแบบนี้ ก็คือลูกกุ้งลายเสือหกตัวหนึ่งหมื่นวอน One halaba and one lobster นี่ take this อ๋อไม่เอา งั้นไม่เอา no no นึกว่าจะแถมโธ่สรุปก็คือที่นี่เราได้
ปูขนหนึ่งตัว แล้วก็ได้ lobster หนึ่งตัว ได้ปลาหมึก แล้วก็ได้กุ้งลายเสือ
เดี๋ยวมาดูกันว่าป้าจะเชือดปลาหมึก ปูปลาหรือว่าป้าจะเชือดเรา <laughs> ใครจะโดนเชือดนะ ระหว่างกุ้งกับกู นี่ค่ะคุณป้าเขาจะพาเราขึ้นมาชั้นสองค่ะ มันก็จะมีร้านแบบเรียงรายเยอะแยะ อ๋อนี่ข้างหลังก็จะเป็นร้านแบบเห็นไหม ร้านอาหารแบบเยอะแยะเลย ถึงแล้ว อ๋อ นี่เขามีราคาบอก เนี่ยค่ะ เขามีราคาอยู่ข้างบน
와, one, two, three.
อ่ะฮะ
음, 이렇게, 이렇게. 미, 뭐,
โอเค one two three
어, one, two,
하나 둘 셋
어, 오케이, 오케이.
อ่ะฮะ โอเค
셋, 셋.
this price คิดค่านั่งหมื่นห้าอ๋อ แล้วก็คิดค่าทำอีกว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อก่อนต่อก่อน
<laughs> สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่ง
สามหมื่นห้าได้ไหม
사만 천 원. 사만. 아니, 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 아니.
โอ้สาม
이거 봐봐. 사만 천 원인데 삼만 원.
ห้าสามห้าได้ไหมป้าเวเลยอ่ะ
เว้
no
เว้เว้
งั้นสี่อ๋อ <laughs> สี่หมื่นถ้วนได้ไหมอ่ะ
No. 오케이?
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะแถมเป๊ปซี่
สี่หมื่น
เออ
어, 어,
โอเค โอเค
어. 오케이.
โอเคสี่หมื่นและอาหารทั้งหมดก็มาอยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ
สี่หมื่น
จะบอกว่านี่คือเป็นปริมาณสามตัว
เยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากอะ ตอนแรกอะอยากกินนะ แต่พอเห็นน้องมาอยู่ตรงข้างหน้า ก็มีความแบบ เอิม
อร่อยเคยกินแล้ว
แต่ว่าถ้าไม่กินก็เหมือนมาไม่ถึง น้องสู้เหรอ น้องดูดถ้วยอะ นี่นี่นี่น้องกำลังม้วนตัว หนึ่ง สองสามแต่น้องมีความดูดนิดนึง ดึงดึง
ดูดปากเหรอ
หวานมากอะ หวานเจี๊ยบอะ เฮ้ย อร่อยว่ะ ต้องเคี้ยวเร็วๆนะ
น้องไม่กัด
น้องไม่กัด เคี้ยวเร็วๆ แต่อร่อยนะ มันดุบๆกรุบๆ เหมือนกินปลาหมึกกรอบในเย็นตาโฟ แอบอร่อย texture เป็นไง รสสัมผัส
แล้วแบบไม่มีอะไรเลย
เออกรุบๆสดๆหวานๆ
มันก็แบบกรุบๆแล้วก็แบบ ดูดๆปากนิดนึง
เอออร่อย สัพเพสัตตา
เรื่องของเรื่องคือวันนี้วันพระด้วยเว้ย
จริงเหรอหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตาน
ศีลข้อหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามฆ่าสัตว์
แต่น้องเป็นอาหารน่ะ
นี่มีข้อยกเว้นได้เสมอ
มึงกินสดๆได้
อื้อหือ หวานมาก เนื้อเด้งมาก อืม แล้วก็หวานเจี๊ยบ สรุปว่ามื้อนี้โดนเชือดไปทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่นวอนค่ะ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆสามพันกว่าบาท แต่ว่าร้านเนี้ยมันดีตรงที่
มันไม่คิดเลข
มันมีราคาบอก คือคุณป้าเสื้อชมพูอ่ะดีดเครื่องคิดเลขให้เห็นเลยว่าเท่านี้นะ เท่านี้นะ แล้วก็ร้านคุณป้าข้างบนนะคะก็มีแบบราคาติดไว้ว่าทำอะไรเท่าไหร่แต่ว่าภาษาเกาหลีล้วน
ตาถามดิรี
เราก็เลยใช้ skill การต่อราคาขั้นสูงสุดในการดีดเครื่องคิดเลขสู้ป้า ป้าก็ดีดสู้กลับ แล้วพอเราบอกว่าจากสี่หมื่นหนึ่งลดเหลือสามหมื่นได้ไหม ป้าตะโกนมาจากในครัวเว้นี้เลย เอ้ยแต่คุณป้าก็มีคนเข้ามาอยู่ เพราะฉะนั้นเราไม่โดนฟันไม่โดนเชือดทุกคน อร่อยปะ อร่อยยังไง ทำท่าสิ อร่อยดูดเปลือก
อร่อยจะดูดเปลือก
อร่อยดูดเปลือก